น้องเจสวัสดีค่ะ ฉันข้าวมายังคะ
ในเราในส่วนพุทธศาสนา เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา
เก่ามาเล่าใหม่ปะเนี่ย มีน้ำออกมาด้วยวะ
ถือว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เอาไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เห็นว่า มันจะต้องสมบูรณ์ไปด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่นเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย เป็นกระเทยก็ไม่ได้นะครับ เป็นกระเทยไม่ได้ บอกฉันเป็นผู้ชายแต่ฉันแปลงเพศมาแล้วนี่ก็ไม่ได้ ต้องเป็นผู้ชาย มีอาการครบ32ไม่บ้าใบ้เสียจริตนะครับ มันถือว่า มีโอกาส ทั้ง24ท่านนี้ก็ถือว่า ได้ผ่านการทดสอบในการนั่งสมาธิ ก็เรียกเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นะครับเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ตั้ง จะลมยาสลบให้นิ่งๆอย่างผมนี่โกนไม่ยากเลยนะครับ โกนง่าย เมื่อพฤศจิกาที่แล้วนั้นเจ้าวาดวัดผมโกน3 นาที64 ปี ถวายให้มอบอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อ อ่านตามรายการนี้เลย นะครับก็อนุโมทนากับท่านเจ้าภาพนะครับคุณวีระ ขาวอุปถัมภ์1,000 บาทคุณสมใจงามธนวิโรจน์ 18,000 บาทคุณแม่กมลทอง ก็ห่อเป็นพระไทยมานะครับ แล้วก็ คุณสมศักดิ์นะครับคุณหญิงแล้วครอบครัวบุญมีนะครับก็ 2,600 บาทคุณนัท อาศิยานะครับโพเจริญ 10,000 ธนโชติ ที่ประกรณ์100 บาทคุณ สุพงศ์คำพงศ์ เป็นจากพระรานะครับเป็นจากพระรา 1,000 บาทนางสาวสุภาพรสายฝน200 บาทคุณภัทรพล มังคลธนพัฒน์ แม่คุณ500 บาทนะครับคุณธีรศักดิ์จันโจ500 บาทคุณสุรพลแสนเจริญ 1,000 บาทคุณรัตลึกมีหานหงนะครับ700 บาท คุณสรันทิตา ชัยชนะชัยภูวัฒน์ พัฒน์นะครับโอนมา 1,500 บาทคุณประวัติรัตน์ โอนมา300 บาทคุณรัตนาพิมพ์เมืองโอนมา 1,000 บาทนะครับขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ด้วย เราขออนุโมทนาต่อนะครับคุณสิริขวัญ เพชรภูลมานะครับคุณนงรัก ทรัพย์สูงเนินในโอนมา300 บาทคุณ พัติกาพันผู้ในโอนมาอีก300 บาทนะครับคุณสมาพร สัน ปา อิฉัตนะครับชายผู้นะครับโอนมา3 ครั้งครั้งละ300 บาทนะครับ ขอฝากเส้นผมบุตรชายของข้าพเจ้าสามีของข้าพเจ้า พ่อข้าพเจ้าไม่รู้แหละนะครับ ไปยังแม่น้ำพระคงคาเพื่อไปบูชารอยพุทธบาท นะครับของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาขออานิสงส์องค์ตั้งก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับตามนี้นะครับตามนี้ แล้วลอยไปเลยนะครับลอยไปเลยลอยไปที่แม่น้ำ เสร็จแล้วใช่ไหม ไปอาบน้ำในห้องน้ำเลยไปเอาเกงมาใส่เลยไป
ท่านใดที่โกนหัวได้
วันนี้อาจจะมา วันบวชแต่วันนี้บวชเป็นสามเณร คุณพ่อคุณแม่ตัวเองอาจจะไม่ได้มาเนี่ยก็ใครเข้ามาแทนก่อนก็ได้ครับมาเข้ามาประเคน นะ ด้านหลังพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว จะให้เจ้าหน้าครับได้ขอขมาอภัยก่อนนะครับ พร้อมไหม นะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ญาติญาติลุกก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว
ไป ญาติเตรียมตัวตามไปเลยนะครับ
โนสุ โลกวิทูอนุตต ปุริสธรรมสารติสาเทวมนุสสานังพุทโธภะ ติอิติปิโสภะคะวะอะระ มาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุตต ธรรมสัมวมนุสานังพุทโธภะ ติติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุข โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติ สาเทวมนุสานังพุท ภะคะวะติติปิโสภะ อะระหังสัม สังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถะปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยทักขินายโยอัน ปกติเวียนเทียนได้ยืนสวดอย่างเดียวนะครับไม่ได้เดิน เดินด้วยนะครับโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าโอกาสะท่อนแรกพร้อมกัน โอกาสะวันทามิภันเต สัพพังอปลาทังธรรมะธเมภันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญไมหัง พาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ วาตา อุกาสะ ขมามิภันเต อาลาเม ภัทเสมายัง สาธุสาธุ สาธุสา สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หยิบผ้าไตรขึ้นมาพาดที่ ข้อศอก ลุกขึ้นยืน ดูให้ดียืนให้ดีก่อนดูหน้าตักด้วย รอแป๊บหนึ่ง พร้อมแล้ว ขอน้อมตัวลงนะอุกาสะขอบรรพชาพร้อมแล้วเริ่ม คุกเข่า รอนิดนึงระวังเสื้อคลุมอาหังพันเตพร้อมแล้วเริ่ม สัพพะทุกขะท่อนที่หนึ่งเสียงดังเริ่ม วางผ้าไตรตรงหน้าหมายเลขสองยื่นหลวงพ่อเลย ตรงกลางยื่นอีกยื่นถึงหลวงพ่อ ไม่ใช่ ลองยื่นไป วางไว้ตรงที่เหลือวางตรงหน้าไว้ที่เหลือวางตรงหน้าไว้เหลือวางตรงหน้าวางตรงหน้าวางตรงหน้าประนมมือไว้สัพพะทุกขะท่อนที่สองเตรียม สัพพะทุกขะท่อนที่สองเริ่ม พนมมือไว้
เอวังเอตัง
กราบสามครั้งเริ่ม ฟังหลวงพ่อ
วันนี้ขอเชิญทั้งหลาย ได้น้อมนำผ้าไตรจีวรซึ่งสถาบันที่เคารพศาสนา เข้ามาท่ามกลางสงฆ์และเปล่งวาจา ถึงพระรัตนตรัยพร้อมเรียกว่าบวชและได้บรรพชา การที่เธอทั้งหลายได้เข้ามาได้น้อมนำผ้าไตรจีวรเข้ามา และบรรพชาวันนี้การที่เธอทั้งหลายได้เข้ามา บรรพชา หรือบวชเณรในวันนี้ การบวชเณรนั้น เราต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นที่เคารพของเรา การที่เราจะบวชเณรหรือจะบวชพระเราก็ตาม ต้องเรียน ที่นี้คือหมายความว่าเรียนกรรมฐาน กรรมฐานนี้หมายถึงเรียกว่าปัญจปัญจกกรรมฐาน ปัญจปัญจกกรรมฐานคือกรรมฐานกำหนดด้วยอาการทั้งห้า ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง ให้พิจารณาอาการทั้งห้านั้นเป็นของไม่ดีไม่งามปฏิกูลสังเกตที่จะพิจารณาได้ตามหลักของอาการนั้น ฉะนั้นตอนนี้ไปจะได้มอบกรรมฐานให้เธอทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติว่าตามต่อไปนี้ เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา ว่าพร้อมๆกันเที่ยวนี้ ที่เรียกว่าว่าโดยอนุโลมปฏิโลมแปลว่าเดินหน้าหรือถอยหลังนั่นเอง อนุโลมแปลว่าเดินหน้าเกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ปฏิโลมแปลว่าถอยกลับว่าตะโจทันตานะขาโลมาเกสา แต่ละอย่างนั้นมีความหมายแปลว่าดังนี้เกสาแปลว่าผมทั้งหลายที่งอกอยู่บนศีรษะ ของเรา โลมาแปลว่าขนขนที่ขึ้นตามเนื้อตามตัวของเราเว้นฝ่ามือและฝ่าเท้า นขาแปลว่าเล็บเล็บที่งอกปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเรา ทันตาแปลว่าฟันฟันที่งอกจ้องปากของเรา ตามสองที่โดยประมาณ
หูแล้ว ก็สวมแล้วสอดแขนขึ้นไปสอดแขนขึ้นไปรับพระไตรลูกรับพระไตร แถวสองขยับขึ้นมา ดึงอังสะออกมาด้วยนะอังสะ เอาดึงอังสะใครดึงอังสะได้ดึงอังสะมาก่อนแถวเอาแถวแรกแถวสองไปแล้วขยับเข้ามาแถวหลังขยับเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวขยับไปหาหลวงพ่อนะเจ้า บูชา ลุกไปเลยลุกไปเลยหลังไปเสร็จแล้วลุกไปหลังโบสถ์เลยครับไปให้พระรออยู่แล้วไปนู่นเลยไป เอาแถวหน้าแถวหน้า เข้ามาหาหลวงพ่อเร็วออกไปหลังโบสถ์เลยครับหลังโบสถ์เลยอ้อมไปอ้อมไป รอก่อนรอ พอคล้องอังสะเรียบร้อยแล้วก็ลดแขนลง นี่เขาไปหาหลวงพ่อ แขนเดียวเด็กแขนเดียวแขนขวาแขนเดียวสอดไปสอดไปสอด เวลาอุ้มไปอุ้มไปมันเลี้ยวรวม อาชามันรีบร้อน ลบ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  รีบร้อน คล้องอังสะให้พอคล้องเสร็จแล้วก็รับพัดไตรต่อ ยึดหัวมือขวายึดหูไว้ รับพัดไตรรับพัดไตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุกขึ้นยืน ลุกให้ดีๆระวัง พนมมือไว้ อุกาสะขอศีลพร้อมแล้วเริ่ม ท่านที่สองเริ่ม กราบ เข่าลง นั่งให้เสมอกันระวังให้ดีพร้อมแล้วพนมมือไว้ อาหังพันเตเริ่ม คุกเข่าลงเตรียมตัวกราบ3 ครั้ง รอพร้อมๆกันใครเสร็จแล้วพนมมือไว้ กราบ3 ครั้งกราบ พับเพียบ พนมมือไว้